อ่ะ หลังจากสาส่างอะไรบาดนี้
สาส่างมา อันนี้ก้อยปลาบ่
ก้อยปลาสลิดครับผม
โอ้ นี่บ่ เขาเอิ้นก้อยปลาสลิดบ่เนี่ย
ปลาสลิด
ก้อยนี่หมายความว่าดิบเลยบ่
ครับผม
ฟักจังซี่ล่ะสิใส่อิหยังบัดนี้
ใส่มดแดงครับ ใส่มดแดง ใส่ข้าวคั่ว คั่นมดแดง
ตัวนี้บ่เอาบ่เนี่ย
ครับผม อันนี้
ขี้มัน
ขี้มันสิหมก
อ๋อ ขี้มันสิหมก ขี้มันสิหมกเนาะ
ขม
แล้วบอกจัดไปเลย ประหยัดแต่ดอกลำโพงเจ้าขาด
โอ้ย แป๊บเดียว ไอ้นี่นะ
ก้อยปลาครับ
ก้อยปลาบ่ ใส่ปลานี่บ่
นี่ครับ
เอา บาดนี้เอามาเฮ็ดหยังบาดหม่องนี้นี่
มาคั่นมดแดง
โอ้ย มดแดงบ่นี่ เอาหามดแดง หามดแดง ฮะ
มาคั่นมดแดง
หามดแดงเบิ่งบาดนี้ อ่ะ ใส่ละมดแดงมันอยู่หม่องใดล่ะ โอ้ย ฮังบักใหญ่เลยพุ่น โอ้ย นี่ฮังน้อยๆ นี่หม่องนี้ อ่ะ โอเค โอเค ก้อยปลาครับ ก้อยปลาหยังก่อนนี่
ก้อยปลาสลิดครับ
ก้อยปลาสลิดบ่ เฮ็ดจังได๋
บางบ่
เฮ็ดจังได๋บาดนี้ หลังจากเฮ็ดจังซี่แล้ว คนเลยบ่
คนเลยครับ คั่นเลยบาดนี้ เอาจริงอะไร เอาจริงอะไร คั่นเลย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
บ่ ฮังมันคอ
เขาเอิ้นก้อยปลาสลิดบ่แนวนี้
แม่นครับผม ครับผม
บาดนี้หลังจากเอามดแดงใส่แล้ว ฟักก่อนเนาะปลานี่ ฟักปลาแล้วบาดนี้เอามดแดงใส่แล้วเฮ็ดจังไดต่อบาดนี้
ข้าวคั่วหัวหอมลงเลยครับ
ข้าวคั่วหัวหอมมันกินได้เลยบ่นี่
แม่นครับผม เลียศอกเลยบาดนี้
ข้าวคั่วหัวหอมผงชูรสบ่
ครับผม
น้ำปลาใส่บ่
ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่หลายบ่ได้เด้อ เขาด่า
เอาละบาดนี้มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่ละ นี่ละคือวิธีการ
วิถีอีสาน
วิถีอีสาน บ้านดวนน้อย วิถีบ้านๆ นะ บ้านดวนน้อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ
นี่แหละบักรูปหล่อใหญ่แหละ
เดี๋ยวเบิ่ง นี่แหละพ่อครัวเพิ่น
ทั้งหัวต้องออกก่อนนี่
บ่ทันพอบ่ มดแดงซ้ำนั่น ยัง โอ้ ต้องเอาอีกบ่ นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว ฮังบักใหญ่เลย เอาละ เป็นวิธีการที่ก้อยปลานะครับพี่น้อง ก้อยปลาสลิด เพิ่นว่า โอ้โห
ใกล้ๆ ครับ
นี่ละ ใกล้ๆ นี่ละ
นี่ละ เวลา
นี่ละ นี่ละ
เขาคั่นเขาหยังกะ
นี่
คือคั่นอันนี้บ่
คั่นคือคั่นของ
คั่นผู้สาวบ่
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นวิธีการเขาเอิ้นว่าก้อยปลาสลิดครับพี่น้อง มันต้องใส่มดแดงครับ มดแดงมันสิให้ความเปรี้ยว มันสิเหี่ยวใส่
ฆ่าความคาว ฆ่าความคาว
มันสิเฮ็ดให้ปลาสลิดบ่คาวนะครับ
มันเป็นสีใบหมกมัง
ใส่ประมาณจักฮังจังซี่พอ
มันก็แล้วแต่ตามมันนี่
ต้องซีมเบิ่งก่อนแม่นบ่
แม่นครับผม
คันเปรี้ยวพอนี่ก็คือพอ
เฮ้ย
ครับผม
ก่อนนี่มัน
บ่
หลายเลยนั่น
น่าสิเอาอีกอยู่เลย
เออ เอาอีก เอาอีกซั่น เอา
ลุงยุน เอาอีกจักหน่อยนี่
เดี๋ยว เอาละ เอาอีกจักหน่อยเพิ่นว่า เอา
สาม
ฮังไหน
เอาอีก
พุ้นเป็นหยังฮังพุ้นหลายๆ พุ้น ดำอยู่เด้อ เอาไป เออ นั่นละ นั่นละ นั่นละ
ให้มันอันนี้มา ให้มันเอาหม้อมาตรงเลย
เออ เอาหม้อตรงเลยเพิ่นว่า
โอ้ย บ่มี
นั่นเด้
เออ
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ
โอ้ย ครับค่อย
นี่ละเป็นวิถีของชาวบ้านครับพี่น้องครับ
นี่ละสูตรก้อยปลา
ก้อยปลาสลิดสูตรของบ้านดวนน้อย
สไตล์อีสานมักม่วน
นี่ละ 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 ก้อยปลาสูตรอีสานบ้านเฮานะครับ บ้านดวนน้อย ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ
ใส่ต้ม
อย่าลืมเด้อ ใส่ต้มปลาค่อนำเด้ เดี๋ยวผมสิเป็นพ่อครัวให้
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
นี่ละ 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 ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
สูตรการคั้น
เวลาคั้นเฮ็ดจังไดก่อน เฮ็ดจังซี่บ่
ต้องไล่น้ำมัน
โอ้ ไล่น้ำออกบ่
ไล่น้ำออก
บาดนี้น้ำมันสิเอาไปไสบัดน้ำมัน
น้ำมันเอาถิ่ม
เอาถิ่มเลยบ่
ครับผม
เอาเป็นหยังคือบ่
ถ้ามีหม้อต้มก็ใส่หม้อต้มครับ
โอ้ มันสิเฮ็ดให้แซ่บ
แม่น น้ำนัว น้ำนัว น้ำนัว
เขาเอิ้นว่าน้ำนัวเนาะ
ครับผม
นั่นแหละครับพี่น้องครับ เป็นวิธีการทำมาหากินของชาวบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้อง อำเภอราษีไศล นี่แหละเป็นวิถีอีสาน วิถีชาวบ้านเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ ผู้บ่าวอีสานอินดี้ เพิ่นหากินแบบบ้านๆ เพิ่นพามาหา เพิ่นพามาหาเฮ็ดก้อย เฮ็ดก้อย
อาจารย์เรามาก้อยปลาเด้
เออ พามาก้อยปลา
อาจารย์คนนี้นี่
พามาก้อยปลา
มีฮังใหญ่ๆ เลย
นั่นแหละ ก็สิบ่ได้ขึ้น
โอ้โห น้ำมันออกแล้ว น้ำปลาออกแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่นๆ
เอาไปใส่ต้มปลาดีกว่าเนาะ อย่าเอาถิ่มเด้อ
ใส่ก็ได้ ใส่
เอาไปใส่ต้มปลาดีกว่า
แม่น
มันสิเฮ็ดให้เปรี้ยวๆ หอมๆ เลย
กัดบ่เข้าเนาะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
อยู่ซื่อสิได้บ่
สุดยอดครับพี่น้องครับ หลังจากคั้นให้น้ำมันออกมานี่ก็สิเอา
แม่นครับ
เอาน้ำไปใส่ต้มปลาค่อใหญ่เนาะ
นี่ละต้มปลาค่อใหญ่นี่
ย่างหัวปลาสลิดตัว
ต้มบ้านเฮาเลย บ่ต้องใส่
ได้
ต้มแบบบ้านๆ เลย
ไม่แก่
รสชาติมันก็ได้บ่เกลือใส่แล้วครับ
ไม่ มันใส่หลายเลย เกลือเข้ม
เอาลองชิมเด้อ ฝีมือผมนี่มันสิเป็น เขาเอิ้นว่าพ่อครัวหัวปลา
เข้มตัวยังบ่เปลือ
เออ มันสิแซ่บเลย นี่ละ สิแซ่บเลย ต้นหอมมันสิละ เก็บบรรยากาศเด้อ
ไหว ดีแล้วเราเสียในห่วง ไฟมันแห้งไง ไม่ครับ จะไปว่ามันวุ่นวายนะ เด็กน้อยมันใส่ง่ายกันเอาให้มันกินนำ
โอ้ แต่ปลาหลายคือปิ้งหัวปลาเขาสิว่า
เออ นี่ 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 ข้าวจี่ก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห นี่ล่ะบรรยากาศแบบบ้านๆ ครับพี่น้องครับ เฮ้ย ข้าวจี่ก็มี โอ้โห นี่ล่ะ เอาลงเลย บ่ต้องยาว บ่ต้องยาว
พ่อครัวองค์ เชฟองค์
ของหน่อยได้นี่
ให้กินแล้วบอกปลากี้หัว ให้มันทายแล้วหรือยัง
แล้วแล้ว
ซีมให้เพิ่นเบิ่งเลย เสียวน้ำบ่ เสียวน้ำนี่บ่
เอาซีมบ่บัดนี้
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว ไปข้างนอก ไปซีมข้างนอกเลย มันจะไปแจ้ง
มันซีม มันซีมบาด ไม่เอา ไม่เอา แซ่บป่ะ ผ่านครับ ผ่าน
บ่แม่นเด้ เดี๋ยว มันมีห้างอยู่เลย
มดแดง มดแดง มดแดงลงไปเลย
เนี่ย
โอ้ มดแดงครับพี่น้องครับ นี่ละเป็นต้มแบบบ้านๆ เขา โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห นี่แหละ สุดยอดมาก
เอามาพี่ พี่ เอาห้างมันน่ะ
อ้าว มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ อันนี้มาเบิ่งมดแดงใกล้ๆ ครับ โอ้โห น่ากินมาก น่ากินไหม น่ากินบ่ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
มดนี่ก้อยคนเด้อ
เฮ้ย
สุดยอดมาก หาอดเกิดเว้ย
สุดยอด สุดยอด เรื่องไหนแซ่บบ่
เนี่ยน้องเขา
ต้มมาแล้ว ต้มปลา ต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดงครับพี่น้อง
โชคไม่อำนวยดวงไม่นำพา